เฮ้ย อยากกินน่ะอยากกินกุ้งแม่น้ำอ่ะอยากกินอาหารไทยอ่ะ
อยากกิน แล้วอะไร
อยากกินอาหารจีน
เบื่อจริงๆเลยแบบ
อยากกินอาหารฮ่องกงอยากกินของหวานหิวน้ำด้วยอ่ะ
ใจเย็นๆก่อนนะพี่นะคืออยากจะบอกว่ามากับพี่บอสที่ไรนี่โคตรเบื่อเลย
ทำไมอ่ะทำไมเบื่อพี่อ่ะ
คือ คือแก่จนหัวงอกก็ยังทำตัวเป็นเด็กอ่ะ คือเอาเอางี้นะไม่ได้แก่เขาเป็นวัยรุ่นหัวทองคืออยากจะบอกว่าพี่บอสเนี่ยไม่ต้องห่วงสิ่งของที่อยากกินต่างๆเนี่ยมากับผมรับประกันรับรองว่าพี่ได้กินอิ่มหนำสำราญ
แล้วพี่อยากกินอ่ะทั้งกุ้งแม่น้ำอาหารไทยอาหารจีนอาหารฮ่องกงอ่ะพี่เลือกมากอ่ะพี่อยากกินสี่อย่างขนาดเนี้ยมีให้พี่ป่ะ
อ่า มีดิเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะร้านนี้ไงที่เรามากันนี่ฮะอำแดงไต้ฝุ่น
เฮ้ย ยังไง เฮ้ย
By the River Rama ที
นัดมาแล้วเหรอเนี่ย
นับมาแล้วนี่
อ้าว
พี่ใหญ่เจ้าของร้านกำลังรอเราอยู่ข้างใน
อ้าวถ้าอย่างนั้นเราเข้าไปคุยกับพี่ใหญ่กันดีกว่านะฮะไปฮะ
ครับผม เอาละครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในร้านกันเรียบร้อยแล้วนั่งอยู่กับพี่ใหญ่สวัสดีพี่ใหญ่ก่อน
อ้าว ผม สวัสดีคร
สวัสดีคัรับผม
บ
สวัสดีค่ะ
จริงๆเนี่ยคุณผู้ชมพวกเราเนี่ยไปร้านในเครือของพี่ใหญ่เนี่ยมาตั้งสี่ร้านแล้ว
ถูกต้อง
นี่วันนี้เพิ่งได้เจอพี่ใหญ่ครั้งแรก
ไปมาสามที่นะครับพี่ใหญ่
ใช่ครับผมจางวังอิม
จาวังอิ่ม
ใช่สไปซี่คัก
สไปซี่คัก
แล้วก็เป็นท่าน้ำขวัญ
อ๋อดูที่นี่นี่คือ
อืม
ที่เรานั่งเรือออกมาพี่ท่าน้ำขวัญนะ
สะใจมาก
เจอช่วงน้ำท่วมพอดีใช่
ใช่ครับ
ใช่ฮะ
ไหมทางเข้าโอ้
น้ำขึ้นพอดีครับผม
สนุกมากเลยโอ้โหชอบมากแล้ว
อะฮะ
อ่า
สังเกตนะว่าร้านในเครือของพี่ใหญ่นะคือติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาหมดเลย
อื
ใช่
อ๋อติดแม่น้ำหมดเลย
ม
ครับผม
ด้วยอาหารเนาะที่เราดีไซน์ด้วยบรรยากาศของความกินกุ้งกินปลากินอะไรอาหารไทยๆพื้นบ้านน่ะพี่ว่ายังไงก็จิตวิญญาณคนไทยอ่ะอยู่กับแม่น้ำแหละ
อ่า โอ้ มาถึงร้านที่สี่ที่เราอยู่ตรงนี้เลยนะฮะก็คืออำแดงไต้ฝุ่น
อืม อืม
โอ้ทำไมต้องเป็นชื่อนี้ด้วยล่ะฮะ
อำแดง อำแดงอะโบราณมากเลยนะมันเป็นคำนำหน้าที่ใช้เรียกผู้หญิง
อ๋อ
ในสมัยก่อนว่าอำแดงนั้นอำแดงนี้ไต้ฝุ่น
ไต้ฝุ่นเป็นชื่อพายุ
ไต้
อ่าก็คือเหมือนทอร์นาโด
ไต้ฝุ่นใช่ไหมครับ
อ๋อ
เหมือนพายุถูกไหมฮะอ่
อ๋อพายุไต้ฝุ่น
อ๋อครับผม
ามันมันมันก็มีที่มาคือเวลาอยากจะทำร้านอะไรขึ้นมาอันหนึ่งอ่ะพี่ใหญ่ชอบให้มีแบบ story ในในชื่อที่เราจะพูดถึงได้อย่างเงี้ยเวลาคนรุ่นใหม่มาถามว่าเอ้าชื่อมันแปลกมันอะไรมันก็อาจจะเป็นด้านการตลาดอย่างหนึ่งของเราเนาะที่ทำให้ชื่อรู้สึกว่าแปลกดีติดปากอยากมาลองอะไรอย่างนี้ชนิด้คำว่าไต้ฝุ่นมีที่มากับจาน
อ่า อืม โอ
signature ของเราเลยนะซึ่งจานนี้เป็นตำนานหนึ่งของเกาะฮ่องกงเลยช่วงไต้ฝุ่นมาเนี่ยที่อ่าวอเบอร์ดีนเนี่ย
ครับ
ชาวเรือชาวประมงเขาจะมีเหมือนเรือสำปั้นไทยเราเลยนะ
อา
เรือหาปลาใช่ไหมฮะเป็นเรือหาปลาของชาวฮ่องกงเขา
อ่าเรือหาปลาชาวประมงอ่ะ ใช่พอเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะเอาเรือเนี่ยมาหลบไต้ฝุ่นที่อ่าวอเบอร์ดีน
อ๋อ ครับผม
นะพอมาหลบนี่ปุ๊บหาปูหาปลาก็ไม่ได้แต่เขาก็จะมีอาหารในเรือเขาเขาก็มาทำอาหารระหว่างมาหลบเรือ
อา
อ๋อแล้วอาหารอันนั้นของคนฮ่องกงคืออะไรล่ะฮะ
ก็คือไต้ฝุ่นซอสตัวนี้ที่เขาไปผัดกับทะเลที่เขาได้มา
อ๋อ
หัวใจมันคือซอสตัวนี้ก็เป็นหน้าที่ที่พี่ใหญ่ก็จะต้องเอากลับมาแล้วเอ๊ะคนไทยจะชอบเป็นแนวไหนดี
อ๋อ อ่า
แต่ว่าเอ๊ะ
อืม
ingredient มันต้องครบเราก็เลยไปคัดสรรวัตถุดิบที่เป็นเนื้อปูก้อนยักษ์ๆมาทำให้แบบเคี้ยวไปกับกระเทียมของเราได้ง่าย
อ่า
แล้วก็อร่อยเข้ากันมากมีเตรียมไว้ให้นะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะให้รู้ว่า
เออจะได้รู้เลย
มันจะมีความแตกต่างอยู่ในนั้นไหมล่ะเออ
อ่
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพวก
า
ผม
เราเนี่ยจะรู้นะคะซึ่งซึ่งมีแน่ๆในใน
อ่า โอ้โห
ครับผม
ingredient นั้นๆ
อ่ะ
โอ้โฮ
เอออืม
ซึ่งวันนี้ได้กินแน่ไหมฮะ
มีมีตอนนี้ให้คนไปจับปูจับอะไร
แน่นอน อุ้ยตายแล้วเดี๋ยวผมไปกินท้ายเรือนะใหญ่
อุ๊ย
เอ้า
เดี๋ยว
ปประ
พูดถึงเรื่องอาหารแล้ว
หาเรือเดี๋ยวหาเรืออ่า
ประวัติเยอะแยะเลยก็คือเหมือนเป็นที่มาของแบบโลโก้ร้านด้วยใช่ไหมครับผมแบบเป็นฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโลโก้ร้านด้วยจะเห็นว่าเหมือนเหมือนธงของฮ่องกงแต่เรา
ครับผม
เฮ้ยเออจริงด้วย
เอาเราเราเอาขาปูก้ามปูมาใช้
เพิ่งเห็น
ครับผม
อันนี้ก็เป็นแบบดีไซน์ที่
โอ้โหสุดยอดจริงนะ
อา
ที่ทาง partner ของพี่ใหญ่เนี่ยออกแบบดีไซน์กันเองกันหมดเลยนะคะการตกแต่งภาพเพิ่มนี่ก็เลือกกันมาเองนะคะแล้วก็
อ๋อครับผม
อ๋อ
ให้ interior เขาดูเรื่องคุมโทนสีใดๆอ่ะ
โอ้พูดถึงเรื่องการตกแต่งข้างในบ้างดีกว่าครับเป็นสไตล์แบบไหนครับเนี่ย
อ่า เรียกว่าเขาอำแดงไต้ฝุ่นก็เป็นลูกครึ่ง
อ่ะ
อาเป็น
นะ
ลูกครึ่ง
ลูกครึ่ง
เราเราทำให้เขาดูไทยจีนทำให้เขาดูทันสมัยขึ้น
ไทยจีน อ่า เป็นไทยจีนฮ่องกงอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ถูกถูกมีอาหารฮ่องกงมาผสมอยู่ในวันนี้รู้สึกว่าจะมีเลือกบางเมนูว่าให้ด้วยนะคะแต่เราก็จะเลือกอาหารจีนที่เป็นอาหารสไตล์เสฉวน
อ่า
โอ
มันจะเข้ากับ้คนไทยเพราะว่ามันมีรสเผ็ด
อืม
อาครับผม
อ่ามีความเผ็ดร้อนหม่าล่ามีพริก
อ๋อ อ่ะคนไทยชอบ
เอ่อพริกชงเจียงอะไรอย่างนี้เข้ามา
อา
อ่า
ให้นะแล้วเป็นอาหารแบบจานหลักจานโบราณอ่ะส่วนใหญ่เราจะดึงอาหารมาเนี่ยจะเป็นอาหารที่เป็นแบบตำนานตำรากเหง้าแท้ๆ
อืม อืม
จะไม่ค่อยมาทำเป็นฟิวชั่น
อ๋อ ก็จะแบบกินง่ายนิดนึงแบบนี้นี่คือเหมาะกับครอบครัวมากๆเลยโอ้โหนี่
ใช่ใช่ใช่ ครอบครัวเลย นะคะ
อืม
มีตรงนี้ด้วยเป็นบาร์ใช่ไหมฮะ
ก็คือบาร์ใช่
มีทุก
มีทุกอย่าง
อ
mood and tone
เขาเรียกืว่าครบวงจร
ม
ครบวงจร
ใช่
เห็นว่ามีรูปวาดแบบเป็นคนรูปใหญ่ๆนี่คือยังไงเหรอ
เออ
อ
ครับพี่ใหญ่
ื
เออ
มก็เรียกกันเล่นๆว่าแม่นางปูไต
อุ้ย
เป็นฝีมือการวาดทางดิจิตอลของ
ของใครครับ
partner เราเองนะดู
อ๋อ
กัน
ดูภาพนั้นคุณเพลงหญิงไทยโบราณในสมัยก่อนนั่นน่ะคืออำแดง
อุยเท่มาก
ผม
ในเวอร์ชั่นไทยนะคะซึ่งเรา
อ๋อ
พอพอพอเห็นรูปตรงนี้กับรูปผู้หญิงจีนที่ถือถือปูผมรู้สึกว่าความอำแดงเนี่ยมันมันเป็นเหมือนแบบ
ก็เอาภาพมา อืม น่ะ
ตัวแม่
เออใช่เป็นตัวแม่แห่ง
อาใช่ฟีลนั้น
ม
แห่งไทยีฮ่องกง
มีสายตาซ่อนอยู่ในแว่น
ครับผม
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย
เออที่นี่ไม่ธรรมดามีรางวัลการันตีด้วยเหรอพี่
อ๋อเราได้เราได้รางวัลมิชลินเพจ
ยังไงล่ะครับ ว้า
นะสองปีซ้อนด้านการบริการการจัดการหรือการคัดสรรวัตถุดิบ
ว
อืม
อ่าแล้วก็ความคุ้มค่าในราคากับวัตถุดิบการทำอาหารที่จานต่อจานเราก็ได้รางวัลมิชลิน
อืม อืม
อา
เพจมาสองปีซ้อน
โอ้โห
อา
ถ้างั้นอดใจไม่ไหวแล้วขออนุญาตไปรอที่โต๊ะแล้วให้พี่ใหญ่ช่วยจัดเต็มให้พวกเราสองคนได้ไหมฮะ
ตอนนี้น่าจะจัดเต็มกันอยู่บนโต๊ะรอพวกเราเลยเต็มที่เลยค่ะ
โอ้โห เต็มโต๊ะพี่ใหญ่จัดให้แบบเกินมากโต๊ะสองตัวชนกันอาหารเยอะมาก
อาหารเยอะมาก
ใช่นี่มีตัวที่พี่ใหญ่บอกว่าต้องกินให้ได้เลยนี่อยู่ฝั่งโน้นเริ่มต้นที่เมนู Spicy Crab เลยนะครับนี่คือเมนู Signature
เมนู signature ของทางร้านร้าน เขาบอกว่าเก๋งอันเนี้ยเอาไว้หาบน้ำให้ราชวงศ์จีนและที่สำคัญนะเมนูนี้ที่พี่ใหญ่บอกว่าเป็นเมนู
อ๋อ โอ้
signature เนี่ยดูปูก่อนปูเป็นก้อนแล้วกรรมวิธีการทำกระเทียมเนี่ยเขาทำกระเทียมให้กรอบโดยที่ไม่มีกลิ่นของกระเทียม
อ่ะ ใช่แล้วดูปูดิปูนี่คือดีมากเลยนะแบบกรอบนอกนุ่มในแน่นอนอ่ะ
ข้างในเนี้ย
อลังมากอ่ะ
มีซอสหลายอย่างที่เป็นวัตถุดิบ
แล้วผมชอบวิธีการทอดของตัวเนื้อปูมากเลยนะ
ครับผม
ข้างนอกนี่มีความกรอบๆแต่ข้างในรู้เลยว่าจุยซี่อยู่จะจุยซี่แค่ไหนลองกินดูฮะ อืม
อื้อหือ
รสจัดดีว่ะเออต้องอย่างนี้นี่มันต้องอย่างนี้ตัวกรรเชียงปูนี่คือเนื้อดีมากแน่นมากอีกอย่างหนึ่งที่เรียกได้ว่าเลเวลสูงพอกับกรรเชียงปูเลยคือตัวกระเทียม
ใช่
ที่ผัดมาที่ทอดมาเนี่ย
ครับผม
คือโอ้โหหอมคลุ้งในปากมาก
อืมกระเทียมเนี่ยเราทอดกรอบมันจะไม่มีกลิ่นเลยคือไม่มีกลิ่นจริงๆนะแล้วเขากรอบมากครับผมแล้วเนื้อปูคือสดหวานมากปูนี้ที่เขาคัดพิเศษมาอุ้ยปูสดเหมือนกันนะพี่
ใช่ ดีมาก เออชอบมากเลยอ่ะโอ้โหมันแบบ
นี่ความพริกแห้งเอยผักเอยทุกอย่างเขาเอาไปผัดมันแห้งมันกรอบ
สะใจแล้วรสชาติส่วนใหญ่ของเขามันมีความเค็มเป็นเค็มนัวที่ดีมากๆเลยอ่ะเออขออีกสักคำหนึ่งก็เดี๋ยวเรา
ใช่ฮะ
move ไปฮะนี่มีต้นหอมด้วยนะฮะมีความสดชื่นเข้ามาด้วย
ใช่ อร่อยมาก Signature Spicy Crab เขาให้ความ herb
อืม
แต่ไม่ใช่ herb แบบไทยเป็น herb แบบว่าอาหารพื้นบ้านของฮ่องกง
ใช่ มันไม่ได้เป็นผัดพริกเกลือแต่จริงๆไม่ใช่นะมันจะมีความ herb อะไรบางอย่างลองมากินดูว่าเราจะรู้เลยว่ารสชาติมันลึกกว่าที่เป็นพริกเกลือมาก
ด้วย กิน Spicy Crab แล้วไม่มีข้าวก็ต้องแวะมาที่
ครับผม ไม่ได้ ข้าวผัดมันกากหมูนี่
ครับผม
ตัวข้าวนะฮะเขามีมันมาอยู่แล้วเขาคลุกมาอยู่แล้วแต่ว่าเอาเขาเรียกว่าเอากากเจียวหมูไปเพิ่ม
อ่า ขอกินแบบ origi ก่อนแล้วกัน อืมหอมหอมน้ำมันหมู
โอ้โห กินรวมกันแล้วโคตรดีเลยข้าวผัดมันกากหมูอย่างดีอ่ะกินกับ
อืม
spicy crab อ่ะอย่างดีเลยอ่ะ
อืม ข้าวมันเขาจะมีความเกลียวกระทะหอ่มมันหมูแล้วตัวกากเจียวที่ให้มาคือมันฉ่ำแต่ว่าไม่มีการอมน้ำมันอืม
อา เออ โอ้โหดีมากเลยอ้าวไปกันต่อเลยครับผมกุ้งแม่น้ำนะครับผมไซส์ยักษ์ด้วยนี่ โอ้โหจิ้มไปนี่คือแบบว่าเนื้อแบบปรึบออกมาเลยนะฮะ ไม่สดทำไม่ได้แบบเนี้ย
ถูก
ไม่สดทำไม่ได้แบบเนี้ยไม่สดทำไม่ได้จ้ะ
โอ้โห
ไม่สดทำไม่ได้จ้ะแม่
โอ้โหแกตาบอส
โอ้โหดีมาก หัวกุ้งกุ้งคือเด้งมาก ตอนนี้รองเท้าขาดแล้วอร่อยเช้าจิกพื้นแตก โอ้ยเนื้อกุ้งคือโอ้โห
อืม
แน่นมากข้างนอกคือแบบเด้งกัดไปคือกรอบกรึบข้างในนุ่มสุดๆจุยซี่สุดๆกรอบเด้งสดจริงๆส่วนน้ำจิ้มซีฟู้ดเป็นไง
น้ำจิ้มซีฟู้ดบอกเลยว่าทีเด็ดร้านนี้นะทำซีฟู้ดหรืออาหารที่ใช้พริกใช้กระเทียมถึง
โอ้ ถึงจริง
หอมมะนาวมีกลิ่นกระเทียมแล้วก็พริกเผ็ดไม่ได้เผ็ดแบบเปรี้ยวโดดแต่เป็นซีฟู้ดที่เผ็ดแบบฉบับไทยๆ
ใช่ ใช่
มีความหวานเหมือนเป็นซีฟู้ดสามรส
เออ
อืม
มันกุ้งฮะโอ้ยแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมไปดีกว่าครับ อืม อือ เฮ้ยดีมากกุ้งแม่น้ำดีไม่เปลี่ยนแปลงสุดยอดเอ้าไปต่อเลยดีกว่า เอ้าไปต่อเลยดีกว่า
ครับผม
ผัดถั่วหวานคั่วพริกแห้ง อือหือหวานฉ่ำจากถั่วมากๆกัดเข้าไปน้ำข้างในนั่นคือแบบแตกเปรี้ยออกมาเลยอ่ะ
ถูก
แล้วตัดกับหมูสับเค็มๆ
ใช่หมูสับมีความเผ็ดเค็ม
จบ เออโอ้จบได้ในคำเดียว
มาที่เมนูต่อไป
โอ้อันนี้แซ่บลืมห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับปูไข่ดองสองแซ่บครับผม
ปูดองสองแซบเนี่ยคือเขามีแซบแบบไทยก็คือซีฟู้ดกับแซบแบบวัยรุ่นก็คือเป็นแบบดองซีอิ๊วเกาหลี
นี่ อ่าขอลองดูหน่อยนะฮะนี่แบบนี้เลย แซ่บๆแบบนี้เลย อืมโอ้ยเนื้อหวานมาก คือคุณผู้ชมเนี่ยภาพที่เห็นอยู่ตรงนี้คือแบบ มันน่ากินมากเลยอ่ะ
ใช่
กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดคือเสียชีวิตซ้ำซ้อนสิบรอบยี่สิบล้านรอบ <laughs> ผมขอบ้างแต่ขอเป็นแบบ
ดองซีอิ๊วเกาหลี
ดองซีอิ๊วเกาหลีนะครับ
เฮ้ยอร่อยมากเลยอะซึ่งตัวไข่ปูนะครับสูตรน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยหอมมันไม่คาวเลยสดจริงๆ
ดาดาดา เออ
น้ำจิ้มซีฟู้ดเหมือนเดิมทำดีรสชาติดี
ใช่น้ำจิ้มซีฟู้ดคือเบสเข้ามาดีมาก
ใช่
ฉะนั้นกินกับอะไรก็อร่อย
ยิ่งราดกับไข่ปูนะโหมันจะมีความดับความทะเลไปนิดนึง
ใช่นี่โหราดมาครับ
หอมพริกหอมเครื่องกินเข้าไปคือแบบว้าว
ถ้าจะกินอย่างเดียวเนี่ยมันเสียดายต้องกินกับข้าวแบบนี้นะฮะอันนี้เป็นแบบ ดองซีอิ๊วนะครับราดไปอย่างนี้เลย โอ้ไข่ปูโอ้ไข่ปูดีมากไม่อยากเชื่อนะว่านี่คือร้านไทยจีนฮ่องกงนะแต่ว่าทำปูไข่ดองออกมาได้ดีทั้งสองแบบเลยอ่ะ
ครับผม ใช่
Let's go
อืม อืม
ตายชอบแบบไหนมากกว่าถ้าเป็นผม
ผมชอบทั้งสองแบบ
ชอบสองแบบอะเป็นผมผมชอบอันนี้มากกว่าเพราะว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาทำได้ดีมากถ้าเบสมาดีขนาดนี้นะทุกอย่างไว้ใจได้อ้าว
อ่า อืมครับผม
ถ้าพร้อมแล้วไปต่อกันเลยดีกว่ากับเต้าหู้ทรงเครื่องเสฉวนโอ้โห
ว้าว
เป็นเมนูที่ลูกหลานคนจีนอย่างผมเนี่ยชอบมากๆไปเลยจัดไปเลย อืมชอบความเสฉวนนะตรงที่ว่ามันมันมีรสชาติที่ตะล่อมทุกๆอย่างให้เป็นรสเดียวกัน
อืมจะมีความเผ็ดเบาๆอืม
นัวมากต้องใช้คำนี้เป็นเต้าหู้ทรงเครื่องเสฉวนที่นัวมากดีมากเลย
เมื่อกี้พี่บอสตักเป็นเต้าหู้กับเห็ดหอมให้ผม
เห็ดหอมดีป่ะ
เห็ดหอมดีมาก
ใช่ป่ะบอกแล้ว
มันหอมอะพี่มันหอมแบบหอมคลุ้งอยู่ในปากเต้าหู้ยี้กับตัวอ่าเต้าหู้ที่แบบเป็นก้อนที่เขาใส่ลงไปอะมันนุ่มมันละมุนมากเลย
เออ เออ รสชาติแน่นเครื่องแน่นแต่ไม่ได้ออกว่าเผ็ดเกินไปเอาล่ะ
อืม
ไปต่อกันเลยดีกว่าปลาหมึกผัดไข่เค็มต้องกินกับข้าวอีกแล้วโอ้โหหมึกเขาอะหั่นมาแบบดีมากๆนะ
มันจะเป็นแบบชิ้นใหญ่พอดีคำนะพี่นะ
ใช่ใช่ใช่ชอบมากชอบมาก
อืม อะไรวะ
มัน ตัวปลาหมึกอะนุ่มมากแล้วชิ้นแบบเต็มปากเต็มคำมาก
อร่อย
มันจะมีความนุ่มของปลาหมึกอยู่อะมันมี texture ปริศนาอยู่จริงๆนะมันเป็น texture ของไข่แดงเค็มที่สุกอะ
อ่า ใช่เพราะ
แล้วก็สลายสลายอยู่ในนั้นเป็นร่วนๆเออ
คือเขาพอพอเขาไม่ได้ปั่นใช่ไหมมันไม่ได้แบบเป็นน้ำซอสอะไรเงี้ย
ใช่
มันจะมีความแบบร่วนๆเป็นเหมือนแบบทราย
ถูกต้องตอนเรารสชาตินี่เข้มข้นได้เรื่องได้ราวชัดเจนครบจบมากๆนะ
ๆครับผมโหอร่อยมากนะยิ่งกินกับพวกผักเครื่องเคียงอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหดีมากเลย
คือเป็นเมนูที่กินเพลินนะสมมติว่าเราเจอมาเผ็ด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 อ่าชื่นใจ
ใช่ให้ จบนะ ไปที่เมี่ยงปลากระพงทอดนะครับนี่เริ่มเลยดีกว่านี่กินแบบเมี่ยงใบเรียงมาให้สวยงามนะครับอ้าว ลองดูนะขอรับท่านนี่
ซึ่งตัวซอสเมี่ยงคำนะครับคุณผู้ชมจะมีมะพร้าวคั่วถั่วเบาๆอยู่ในเนี้ยกวนมา
ทำไมเมี่ยงคำที่นี่อร่อยอร่อยมากมากเลยอ่ะโอ้อร่อยมากเลยอันเนี้ย
อือหือ
อร่อยมากจริงๆ
อืม คือหวานกำลังพอดีกินกับใบชะพูหอม
อร่อยมากอร่อยแบบเหลือเชื่ออร่อยแบบ
อืม
ใส่อีกได้อ่ะเอาจริงๆ อร่อยโคตรไปต่อ
<laughs> ไป ไปกันต่อเลยดีกว่าเห็นว่าเมนูนี้นะชื่อเขาเนี่ยพิเศษน่าดูหม้อไฟคนนิกรกิมหงวนครับผมเขาเป็นแกงจืดทะเลสไตล์จีนมีพริกไทยและเหล้าจีนเป็นส่วนผสม
ใช่เขาบอกว่าตัวหม้อไฟเนี่ยมันจะมีความเผ็ดของพริกไทย
ผม อ่า
ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันทำให้ refreshing ระหว่างกินมากๆสมมติเรากินอะไรบางอย่างมันเลี่ยนมาแล้วแต่กินเนี้ยจี๊ดขึ้นเลยนะ
อ่า ผมชอบวัตถุดิบที่เขาใช้นะตัวผักต่างๆอะไรเงี้ย
จัดไป จัดไป
อืม
รสชาติคือกลมกล่อมเปรี้ยวเข้มข้น
อืม
ดีมากๆมันมีรสชาติเปรี้ยวแต่หอมพริกไทยของทะเลต่างๆที่อยู่ในนี้คือสดมากปลาหมึกเด้งกุ้งเด้ง ดีสดๆชอบตรงที่ว่าที่ร้านนี้เขาแบบว่าใช้วัตถุดิบไม่เว่นเวอร์นะ
ใช่
กุ้งเป็นกุ้งปลาหมึกเป็นปลาหมึกผักใส่เท่าที่มีเท่าที่เท่าที่กินได้ปึ้งไปเลยชอบนั่นดิ
เขาบอกเป็นแกงจืดสไตล์จีนทะเล ผมก็อ๋อจืดแหละเปรี้ยวๆนิดหน่อย
อืม อืม
ซดไปปุ๊บ
ปี๊ด
พริกไทยตีปากอย่างเงี้ย
เออ
ไอเลย
เฮ้ยแต่ผมชอบอ่ะ
คือ แล้วเผ็ดมากนะแล้วมันหอมรู้สึกว่าร่างกายเราร้อนตอนเนี้ย
เออ มันทำให้ ready to eat นะ
สดชื่น
อ่ะไปกันต่อนะฮะกับปลาทรายทอดกระเทียมอันนี้ชอบมาก ว้าวชอบมากเลยอันนี้แบบกินได้ทั้งตัวเลยนะเขาทอดแบบว่า
ขอบคุณครับ
deep fry ทั้งตัวเลยกินได้ถึงหัวถึงหางเลยนะครับผม
พอไล่กินมาเรื่อยๆจนใกล้หมดอ่ะผมใกล้เข้านิพพานแล้วคือมันอร่อยจนขิดอ่ะพี่ไทยก็ไทยต้นตำรับจีนก็เป็นจีนต้นตำรับของเขาแล้วเอามา mix ผสมผสาน
เออ
อุ้ย
ดีมากถ้าปลาทอดแบบนี้นะหัวอร่อยสดหัวกรอบอร่อยมาก
คือเขาเป็นปลาเนื้ออ่อนพี่เวลามาทอดกรอบอ่ะมันก็เลยแบบว่าสามารถทอดกรอบไปทั้งตัวตัวก้างตัวหัวเขาเนี่ยก็สามารถกินได้เลยเอกลักษณ์ของเขาอย่างหนึ่งคือการทำกระเทียมกระเทียมเขาแบบทอดได้กรอบมากทั้งกระเทียมใน
ใช่
Spicy Crab ไม่มีกลิ่นกรอบอันนี้ก็คือชูความเป็นกระเทียมเพื่อให้เข้ากับปลาทราย
ใช่ หอมมากอ่ะ
แล้วเนื้อปลาคือเขามีความแบบหวานๆเค็มๆนะพี่นะ
เออ ชอบมากอ่ะแล้วกินตรงหัวอร่อยมากเลยเอาล่ะผัดสามหอมใส่กุ้งมาแล้วครับนี่ที่เรารอคอยสตอกระเทียมดองแล้วก็ชะอมใช่ไหมฮะ
ครับผม อ่ะ ครับผม
สามหอมที่เลื่องลืออู้กุ้งก็สดเนาะ
กระเทียมดอง
ชะอมทอดี่
เฮ้ยพ บอสกระเทียมดองเขามีความกริวกระทะมาด้วยอ่ะ
อ่า บอกเลยว่าพระเอกของจานนี้นะกระเทียมดองนะฮะอร่อยจริง
อืม
มันหวานมากเลยอะตัวกระเทียมดองอ่ะต่อต่อก็คือ
อืม
ให้รสเข้มข้นครบเลยสามเหม็นที่เป็นสามหอมในใจของฉันนะ
อืม
เออดีมากๆกุ้งสดคืออาหารทะเลที่นี่นะสดแบบดีมากๆเลยที่เขาบอกว่าเขาได้มิชลินด้วยในเรื่องของการเตรียมหาวัตถุดิบ
กุ้งหวานมาก
วัตถุดิบดีบริการดี
และอีกอย่างหนึ่งนะผมชอบความที่ผัดสามเหม็นเขาเนี่ยกระเทียมดองสตอ อ่าชะอมเนี่ย
อืม
เขาเป็นตัวทำให้รสชาติผัดสามเหม็นจานเนี้ย
เออ
รสชาติเด่นขึ้นมาซอสเขาไม่ได้ผัดเยอะ
เออ
มันไม่ได้มีความน้ำซอสเค็มหรืออาจจะบางที่ก็จะเผ็ดแล้วแต่สไตล์แต่นี้ผมว่าแบบเป็นไทยต้นตำรับ
เออ ใช่
เราเน้นกินแบบว่าจากพวกเนี่ยผัก ใช่ไหม
ดีมากอ่ะชอบชอบชอบเอ้า
ครับ
ไปต่อกันดีกว่าเฮ้ยปิดท้ายแล้วเมนูของหวานชื่อร้าน
ครับผมอำแดงไต้ฝุ่น
หน้าตาเหมือนพายุเลยนะลองดูนี่
ใช่ จริง
เออเขาบอกว่าตรงนี้นะฮะขนมแบบเป็นนุ่มๆแต่ว่าผงที่อยู่ข้างบนนะฮะประกอบไปด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์
เหมือนปลาดาว ครับผม
งาแล้วก็น้ำตาล
เป็นน้ำตาลน้ำตาลทรายแบบละเอียด
แล้วก็เป็นน้ำตาลทรายแบบละเอียดปั่นและบดรวมกันโรยอยู่ข้างบนนะฮะเมื่อกี้พี่ใหญ่มาบอกวิธีกินของพวกกับพวกเราแล้ว
ใช่ฮะ
ว่าต้องหั่นแบบนี้อันนี้
ไปเป็นชิ้น
หั่นชิ้นประมาณเท่านี้แล้วก็ให้โรยเยอะๆลองดูฮะโอ้โห
ใช่ เขาบอกว่า texture เนี่ยจะคล้ายๆถั่วแปบแต่ว่า
แล้วเมื่อกี้เหมือนเป็นแบบมิส t ตอรี่เขาบอกข้างในเนี่ยเป็นเป็น อร่อยอะเราลองกินดู
อืม อร่อยมากครับใครแป้งครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอำอำแดงไต้ฝุ่นพุ่งไปหาพี่ใหญ่ด้วยอร่อยมาก นอกจากความ หอม ของมะม่วงหิมพานต์กับงาแล้วความหวานที่ได้แล้วมันจะมีความเหมือนผลึกเกลือเค็มๆนิดหน่อยที่มาแตะตรงลิ้นเราอ่ะให้มันมีรสชาติที่กลมกล่อมแล้วก็ตัวเต้าหู้เนี่ยข้างนอก
อืม คือนิ่มมาก
ข้างนอกมี texture ให้ให้เคี้ยวนะแต่ข้างในนี่คือนุ่มแบบนมมากๆเลย
จากที่ผมกินนะผมว่าเต้าหู้เขาเอามาเขาคลุกแป้งนิดหน่อยแล้วเอาไปทอดแล้วตัวเยื่อที่เคลือบกับเต้าหู้อยู่อ่ะเขามี
อืม
feel คล้ายๆกับเอ่อถั่วแปบเคยกินไหมถั่วแปบอ่ะ อือหือ
คุณผู้ชมจะเข้าใจไหมเนี่ย
ไม่เข้าใจ
เออเฮ้ยอร่อยว่ะแล้วเราชอบตัดให้เต้าหู้มันขาดแล้วก็เอาถั่วไปโปะโปะโปะอีกทีนึง
ไอ้ส่วนที่มันแบบเปียกๆใช่ไหม
เออใช่อันนี้อร่อยอย่างเงี้ยอร่อยให้ความรู้สึกเหมือนกิน โมจิญี่ปุ่นแบบไทยจีนอ่ะ
ตัว อ่า
เออมันแบบเหมือนโมจิฮ่องกงนะฮะประมาณนี้นะ
ใช่ใช่ตัวเกล็ดน้ำตาลที่เขา
ใช่
จะแบบว่าโรยไว้ใช่ไหม
อืม
คือขนมขนมหวาน signature ของเขาอะ
อืม
ก็ยังแบบว่า ไม่ได้ล้างความอร่อยของอาหารทั้งหมดไป
ใช่
คือเขายังคงความเป็นเอกลักษณ์ของอำแดงไต้ฝุ่นไว้
เออ
ที่แบบมีความอาหารไทยจีนเรื่องขนมอย่างเงี้ย ซึ่งแน่นอนว่าของไทยอ่ะ ของไทยคือถั่วแปบ แต่เขาเอาวัตถุดิบที่เป็นแบบอาหารจีนฮ่องกงอ่ะที่เป็นเต้าหู้อ่ะมาทำใส่ส่วนผสมต่างๆเหมือนขนมไทยซึ่งมันเข้ากันได้ดีมาก
ใช่ เออ จัดไปเต็มขนาดนี้
ครับ
ไม่รู้จะป้ายยายังไงแล้วมากินเองเลยแล้วกันนะฮะตามมา
จริง คือก็ อย่างที่บอกเลยเรามาร้านในเครือของพี่ใหญ่เนี่ยทุกร้านนี่
ใช่
special หมดอร่อยทุกอย่างราคาน่ารักจับต้องได้เหมาะที่จะพาครอบครัวมากิน
ถูกต้อง ใช่เลยทุกเพศทุกวัยนะฮะตามมาได้เลยนะฮะอำแดงไต้ฝุ่นนะครับ by the River นะครับผม
ร้านนะครับเปิดทุกวันตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงจนถึง สี่ทุ่มครับผม
ครับผมอู้หู
เป็นยังไงพี่ สองร้านของเราในวันนี้
อื้อหือ
คือกินจนลืมไปแล้วอ่ะ
พอดีอะวันนี้นี่คือดีมาก happy มากตอนเช้าเราไปกินตุ๋นมันมามันแบบหอมหอมมันเนื้ออันนี้มาแบบโอ้โห ภัตตาคารเขาเรียกว่าภัตตาคารไทยจีนฮ่องกง
อ่า
โอ้โหครบเลยนะ
ครับผมแล้วบรรยากาศริมน้ำด้วยจริงๆแล้วชีวิตของคนไทยอาจจะเหมือนอย่างที่พี่ใหญ่บอก
เออ
เรามีวิถีชีวิตผูกสายใยกับแม่น้ำ
ต้องฝากด้วยนะฮะจริงๆทุกคนที่ดูย้อนหลังอยู่ตอนนี้นะฮะหรือว่าดูสดอยู่ตอนนี้นะตามมากินให้ได้เลยสองร้านวันนี้นี่คือเด็ดจริงๆแต่วันนี้หมดเวลาลงแล้วกับกินไหนไปด้วยกันครับ
ครับ ครับและสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่อยากดูกินไหนไปด้วยกันย้อนหลังนะครับสามารถดูได้ที่ YouTube Ch7HD BUGABOO.TV แล้วก็ Bugaboo Inter ครับ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ